เธอคือเทวดา เทวดา
โอ้โห หน้ามืด คล้ายจะเป็นลมโอ้โหสงสัยไปพบไปบริจาคเลือดให้คนอื่นที่โรงพยาบาลมา
โอ้โห พี่เพชรนี่สุดยอดจริงๆกล้าไปบริจาคเลือดอ่ะ
โอ้โห ทำไมมันฮิตโกหกเรื่องบริจาคเลือดกันจังเลยฮะอย่าไปหลงเชื่อมันนะ
โอ้ยนี่สิฮีโร่ไม่ต้องเอาใบประกาศไปอวดใครต่อใครนี่มีแผลกันเห็นๆนี่เลย
เอ๊ะไอ้กอ ไม่คิดจะเลี้ยงอะไรพี่เพชรเขาหน่อยเหรอเขาอุตส่าห์ไปทำความดีมานะ
โอ้
มนุษย์เนี่ยนะ
อ่าได้ในฐานะที่เป็นคนทำดีเหมือนกันมือนี่ว่าเลี้ยงเอง
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไปทำดีอ่ะไม่ได้หวังผลอะไรหรอก ขอเกี๊ยวล้วนๆเลยนะแห้งสองน้ำสามพิเศษลูกชิ้นปลา
โอ้โห ได้ทีมันเอาใหญ่เลยนะเนี่ย
โอ้ย กินเป็นอย่างนี้เองหรอกเหรอ เวลาทำดีอ่ะมันมีความสุขสูดกลิ่นเข้าไป กินเป็นอย่างนี้เองหรอกเหรอ
นี่พี่เพชรแต่บางคนนะก็อาจจะไม่เข้าใจจริงๆก็ได้เพราะว่าทำดีจริงๆอะทำไม่เป็น เป็นแต่โกหกว่าทำ
ดูเหมือนจะโดนใส่ร้าย โอ้ยไม่เป็นไม่รู้เป็นไรไม่สบายแล้วอ่ะ
นี่พี่เพชรนี่ลูกผู้ชายตัวจริงๆเลยนะนี่ของจริงต้องแบบนี้นี่มีสำลีแปะแบบนี้เลยนี่อย่างนี้เลยนี่ดู อุ้ย อ้าวเฮ้ยไม่เห็นมีรอยเข็มอะไรเลยนี่
เอาแล้วอดกินฟรีแล้วไอ้เพชร
ล้อเล่น
ล้อเล่นเหรอแหมนี่นี่จะมาหลอกกินว่าฟรีฟรีใช่ไหมเนี่ย ไปเลยไปไอ้คนโกหกไปเลยไป
อ้าวนี่โกตันไม่ปิดปากก็เหรอ เดี๋ยวทำให้คนอื่นเขาติดหวัดอะโกตันทำไง
ก็ไม่ได้เป็นจะติดยังไง
ก็ไม่ได้เป็นจะติดยังไง
อ่าทุกคนทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมนี่ไหนโกตันบอกว่าเป็นหวัดไงแล้วบริจาคเลือดไม่ได้นี่ดูแข็งแรงดีแล้วนี่ไปบริจาคเลือดสิไปดิ
โอ้โห ของแกนี่มันหนักกว่าฉันเยอะเลยหลักฐานเท็จเนี่ยเพียบ ยอมรับมาซะดีกว่า
ใช่รู้อย่างนี้แล้วจะเอาใบประกาศไปคืนพลอยใสได้ยัง
คือทำไมอันนี้มันของอัวนี่เห็นเปล่านายตันหยงชัดๆเลยอัวมีสิทธิ์
นี่สาธุ ตอนนี้นะเด็กคนนั้นอ่ะต้องการเลือดกรุ๊ปพิเศษอ่ะแล้วตอนนี้ที่โรงพยาบาลก็ไม่มีซะด้วยอ่ะ ทำไงอ่ะ
โอ้พี่พี่ไปไหนมาครับรู้ว่าตอนนี้ที่นี่วุ่นวายกันใหญ่แล้วครับพี่
ทางนู้นก็วุ่นเหมือนกันจับโกหกโกตันกันสนุกเลยตอนนี้ทุกคนรู้แล้วโกตันไม่ได้ป่วยจริง
คนพวกนี้ก็แปลกนะครับทำไมชอบหาข้ออ้างปฏิเสธการทำความดีอยู่เรื่อยเลย
ถ้าไม่มีใครมีเลือดกรุ๊ปพิเศษเหมือนเด็กคนนี้ คงจะแย่จริงๆเลยนะครับคุณพลอยใส
นึกดูดีๆเดี๋ยวก็เจอคนเลือดกรุ๊ปนี้
อะไรนะครับที่นี่มีคนเลือดกรุ๊ป บี อาร์ เอช negative ด้วยเหรอครับ
ฮะ ที่นี่มีคนเลือดกรุ๊ป บี อาร์ เอช negative ด้วยเหรอ
อืมอืมอืมเหรอโอ้ยอืมอ่ะ
จริงเหรอพี่
ใครอะ
ก็
ฮะ ฮะ
ผมบอกไม่ได้อะครับพลอยใส โอ้ยทำตาแบบนี้ดิผมบอกไม่ได้จริงๆนะมันผิดกฎเทวดาครับ <laughs> พลอยใสอ่ะคือผมบอกไม่ได้จริงๆ แต่ บอกใบได้นี่นะเนาะ <laughs> คืออย่างนี้ครับคนคนนี้เนี่ยเขาเคยมาตรวจเลือดที่นี่แล้วแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเขาจะยอมบริจาคเลือดหรือเปล่านะ
เคยมาตรวจเลือดที่นี่แล้วแต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะบริจาคหรือเปล่าหรอ
ครับ
เสียควงไง
ไม่ใช่ คือ คืออย่างนี้นะคืออ่ะ อยู่บ้านเดียวกันไง
เฮ้ยอยู่บ้านเดียวกันเหรอ
บ้านเดียวกันพี่สำรวมไง
ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่ยังไม่ได้พูดอะไรเลยตลกไปไหนเนี่ยฮะ นี่สรุปว่าใครบอกมาเถอะนะ
ก็ ตอนเรียนพยาบาลเคยหลอกใครมาบริจาคเลือดจนเขาเข็ดถึงทุกวันนี้ล่ะ
ตอนเรียนพยาบาลเคยหลอกใครมาบริจาคเลือดจนเขาเข็ดถึงทุกวันนี้ล่ะ
ตอนเรียนพยาบาลหลอกเขามาบริจาคเลือดที่นี่เหรอ หลายคนมากเลยจำไม่ได้
คือจะต้องบอกใบ้กันขนาดไหนเนี่ย
ใครอะใครอะ
พอพาน
พอพานพอพานพอพานก็คุณพลอยใสไง
อุ้ยไม่ใช่หรอกฉันไม่ได้เลือดกลุ่มนี้
พี่ครับผมเหนื่อยแล้วพอเหอะชิจักมาเซลลอน เก่งมากอีปึ๊ก
เฮ้ยเฮ้ย ฉันนึกออกแล้วอะพี่เพชรพี่เพชรมีเลือดกลุ่มนี้
รีบไปแล้วรีบไปแล้ว
เพี้ยนนะ
แต่ก็น่ารักมากนะ
โอ๊ยเซ็งเว้ย ทีวีก็ดูไม่ได้แถมยังปวดขาอีกโอ๊ย
เอ๊ะพี่เพชร งั้นเราไปบริจาคเลือดกันไหม
เออก็ดีนะเป็นการฆ่าเวลาที่ดีมากไอ้บ้า ถ้าเกิดไม่กลัวจะหนีกลับหรือไงเรา
เออเอาเหอะคอยดูนะเย็นเนี่ยให้พลอยใสกลับมานะพี่เดี๋ยวหูชาแน่
พี่เพชร
ปากไม่เป็นมงคลเลยเห็น
นี่ ไปบริจาคเลือดกันเถอะนะ
ยังไม่จบเรื่องอีกเหรอครับคุณพลอยใส โอ้เลือดคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะนะครับสงสารพี่เพชรเขา
เนี่ย น้องคนนั้นเนี่ยเขามีเลือดกรุ๊ปพิเศษและพี่เพชรเนี่ยก็มีเลือดกรุ๊ปเดียวกับเขานะ
โอ้โห มั่วละมั่วละฉันกรุ๊ปบีเว้ยไม่ได้กรุ๊ปพิเศษ
ไม่ขำแล้วก็ไม่ได้มั่วด้วย
พลอยใส พลอยใสครับ เป็นไงบ้างอะกล่อมนายเพชรสำเร็จป่ะ หรือว่ามีมารผจญนะครับ
นี่พี่เพชรอย่าให้น้องต้องใช้กำลังนะ
แต่ยังไม่สำเร็จเก็ตไหม
นี่เปิด ตกลงว่าแกซีเรียสมากใช่ไหม
ชีวิตคนทั้งคนนะไม่ซีเรียสได้ยังไง
เอาเว้ย เป็นไงเป็นกัน ไปก็ไป
เอา
พี่เท เจ๋งมากเลยพี่พูดคำเดียวไปเลยเหรอเนี่ย
แล้วอย่างนี้
โอ้โห
อ๋อ
ฮะ
ไม่ได้ไปบริจาคหรอกนะ จะไปดูเด็กสกอยกระโปรงเปิดหน่อยฮะ
ขอโทษด้วยครับผมมีความจำเป็นต้องตามพี่เพชรไป
สกอย
พี่ครับเพชรนายเพชร
ที่กระปับที่กระปับที่กระปับปุ๊บปุ๊บที่กระปุบที่กระปุบที่กระปับ
เออสบายใจอยู่ได้ก็เพราะใบประกาศจอมปลอมนั่นแหละ
ก็ยังดีกว่าไม่มีแล้วเว้ย
ทางนี้
โอ้ยบ้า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 อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วยพี่เพชรเนี่ยโดนโจรไล่ตามมา
โดนโจรไล่ตามมา นี่ไอ้โก ไปอยู่ตรงนั้นทำไมวะ
อ้าวโจรมาก็ต้องหนีสิวะแต่ถ้าสาวๆมาว่าสู้ตายเว้ย
โอ้ยไอ้บ้ากาม
แมนมาก
พี่เพชร
เฮ้ยโอ้โหมา พลอยใสมาก็ดีแล้วช่วยด้วยมีโจรจะตามให้สองคนนี้
โอ้ยแน่กล้าว่าฉันเป็นโจรเหรอ
พวกเราเปล่านะพี่มาต่างหาก อ้าวหายไปไหนวะ
ฮะเรือพลอยใสเป็นโจร
คิดไปได้นะสงสัยอากาศจะร้อนเพี้ยนกันใหญ่
เนี่ยฉันมาตามพี่เพชรไปบริจาคเลือดเพราะว่ามีคนเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องการเลือดกรุ๊ป บี อาร์ เอส negative แบบพี่เพชรเนี่ยแหละ
อ๋อถ้าเหมือนพี่เหรอมีเยอะแยะไป
เนี่ย เลือดเนี่ยนอกจากจะแบ่งเป็นกรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป O และ เอ บี เนี่ยนะยังแบ่งเป็น อาร์ เอส positive กับ อาร์ เอส negative น้อยมากเลยนะที่จะเป็น อาร์ เอส negative เนี่ย แล้วถ้าเป็น อาร์ เอส negative จะต้องใช้เลือดประเภทเดียวกันไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดอันตรายกับชีวิตได้เข้าใจไหม
เข้าใจ เข้าใจว่าเวลาบริจาคแล้วมันจะเจ็บมากเลย
นี่เพชร นายฟังดีๆนะ นายอาจจะคิดว่านี่เป็นเรื่องไกลตัวเอาเลือดของเราไปบริจาคให้ใครที่ไหนก็ไม่รู้ แต่ว่าใครที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเขารอเลือดของนายอยู่และตอนนี้กำลังรออยู่ด้วย นี่เป็นเรื่องสำคัญถึงชีวิตเลยนะเพชร คือนายเจ็บนิดเดียวอ่ะมันไม่ตายหรอกแต่ถ้าเขาไม่ได้เลือดของนายเนี่ยเขาตายได้เลยนะ
ได้ ว่าจะไปบริจาคเอง
อะไรวะลงทุนโกหกทั้งวันอยู่ๆจะไปง่ายๆงั้นเลยเหรอ
แต่ก็ไม่ใช่กลุ่มที่เขาอยากได้อยู่ดีอะ
นี่ไอ้เรื่องกุ๊บก๊อปอะไรอะว่าไม่รู้เรื่องหรอกนะแต่อ้วนรู้สึกว่าอ้วนต้องทำอะไรดีๆสักอย่างแล้วล่ะ
ไอ้โก้เข็มปากคาเลยนะไม่ควรเจ็บเหรอไอ้บ้า
นี่ไอ้พวกเด็กหน้าแก่ไอ้ผู้ใหญ่ปัญญาอ่อนมัวกลัวเข็มอยู่ได้ไปพลอยใสไปบริจาคเลือดกันเถอะ
แต่
ไปพาไปเลย
สาธุนายบอกเพชรแล้วทำไมได้ผลกับโกตันน่ะ โดนใจผิดคนหรือเปล่า
เฮ้ยพี่ครับเปล่านะครับและอย่างหนึ่งดนใจคนเนี่ยผิดกฎเทวดาไม่ใช่เหรอครับ อันนี้โกตันคิดได้เองครับซึ่งน่าชื่นชม แต่กับไอ้คนที่ผมอยากจะบอกจงใจบอกตั้งใจบอกอยู่เนี่ยไม่รู้จะคิดได้บ้างหรือเปล่าอะฮะ
ใช่แล้ว
ทำไม
กินฟรีเหอะมันไม่อยู่
เทวดา เทวดา เทวดาคือเธอเธอคือเทวดา